สวัสดีค่ะ AP tarot by MukMuay นะคะ วันนี้มาพบกับ Pick a card นะคะ ในหัวข้อร้อนๆนะคะ ร้อนๆ energy ร้อนๆกัน ได้แก่นะคะเอ่อใครนะคะที่จ้องขโมยผลงานของคุณ การขโมยผลงานเนี่ยไม่ได้หมายถึงเรื่องงานอย่างเดียว อาจจะเป็นไอเดียนะคะของคุณในการหนึ่งอาจจะเป็นเรื่องงานนะคะ ขโมยไอเดีย ก๊อปไอเดียคุณนะคะ สมมติว่าคุณทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วคุณก็แชร์โพสต์อย่างเงี้ยเขาก็ทำตามเลียนแบบนะคะ อันนี้ได้หนึ่งกรณี กรณีที่สองก็ผลงานอาจจะเป็นคำพูดของคุณนะคำพูดไลฟ์สไตล์ความคิดนะ สมมติว่าคุณมีความคิดเรื่องนี้แบบนี้ เขาก็เอาความคิดของคุณ แล้วก็ไป take credit เป็นของตัวเองอย่างเงี้ยนะคะ เออ วันนี้เราจะมาดูพลังงานราศีธาตุนะคะ ตรงไม่ตรง ลองดูไม่ต้องซีเรียสนะ บางทีมันก็อาจจะ โดยเราจะใช้ Zodiac นะคะ เป็นราศีธาตุของคนที่เลือก จะมีให้เลือกแค่สอง deck นะ ไม่อยากจะทำเยอะนะคะ อืม นะคะ นี่ deck ที่หนึ่ง Tattoo Tarot แล้วก็ที่สองนะคะ Tarot de la Nurse นะ อืม นะคะสองอัน โอเค อันนี้ที่หนึ่ง อันนี้ที่สองนะคะไพ่หนึ่งไพ่สองอ่ะ เรามาดูก่อนว่าคนที่เลือกไพ่ที่หนึ่งนะคะ คุณ Tattoo Tarot คุณ อยู่ในลัคนาราศีอะไร เออเขาคนที่คุณก่อนดีกว่าคุณอยู่ในลัคนาราศีอะไรธาตุอะไร ที่มาเข้ามาดูนะคะ เข้ามาเล่น Pick a card Aries ราศีเมษนะคะ Aries ราศีเมษ Aries ราศีเมษ Aquarius ราศีกุมนะคะ Aquarius ราศีกุม Libra ราศีตุลนะคะ Libra ราศีตุลคนที่เข้ามาเลือกเล่น Pick a card นี้นะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ในลัคนาดังกล่าว ราศีดังกล่าว ลีโอราศีสิงห์ Capricorn ราศีมังกรนะคะ Capricorn ราศีมังกรลีโอราศีสิงห์ นะโอเคป่ะคราวนี้เรามาดูว่า คนที่ชอบขโมยผลงานของคุณเขาเป็น คนประมาณไหนแล้วก็นะคะอยู่ในลักษณะอะไรเราจะใช้อ่ะกล่องแรกมา ราศีธาตุไฟนะคะ King of Wands อาจจะเป็นเจ้านายคุณอาจจะเป็นคนที่คุณรู้จัก อาจจะมีอายุนะคะมากกว่าคุณแก่กว่าคุณอ่ะ เป็นสิบปีขึ้นนะ King of Wands ธาตุไฟนะ อาจจะเป็นอิทธิพลอาจจะเป็นคนที่ ไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้านายนะ King of Wands อาจจะเป็นคนที่โตกว่าคุณแก่กว่าคุณ แล้วพยายามจะ เลียนแบบผลงานคุณ สามเหรียญเนี่ยไหมพบเจอทางด้านสายงานคนคนนี้นะ อาจจะเป็นคนใกล้ตัว อาจจะเป็นคนไกลตัวได้หมดนะ อันนี้จะไม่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 ลงลึกรายละเอียดนะคะ คนที่ลงทุนร่วมธุรกิจอาจจะเป็นคนคู่ค้า คู่ค้าหุ้นส่วนคุณหรือเปล่าเจ็ดเหรียญนะ สามเหรียญเจ็ดเหรียญยืนยันเลยเป็นคนที่ มีการลงทุนร่วมกันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ ทำธุรกิจ เป็นลูกค้า เป็นคนที่พบเจอในสายงานของคุณนะ อาจจะทำงานเหมือนกัน อาจจะทำงานที่อยู่ในสายเดียวกัน เลเวลเดียวกัน สายเดียวแต่คนละเลเวลนะคะ อ ขอใบสุดท้ายนะ จะเป็นคลิปสั้นๆ